อันมันเนี่ยคุมอะไรได้โอ้ยบ่เคยได้โลนึงแล้วว่าแต่แล้วคนมวนเนาะบ่มากินแต่มาหาแล้วว่า
อืม <laughs> เออ เออ
เขาไปเขาก็ไปว่ะ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้
แล้ว
ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนขอบคุณสามท่านที่เข้ามานะคะ ฝนกะลิ่นสิไปไสใดมื้อนี้
กินเขาก่อนบ่บ่บ่
เพื่อทำมาเปิดไปเยอะแล้วก็ไปแล้วหุ้งข้าว
หลายเติบอยู่ดอก
นั่งลาดนาแต่คนอื่นทำมาให้เขากินเขาจะไม่กินเลยเขาข้าว เขาต้องกินเองเขาเป็นคนกินยากเขาบอกเลยเดี๋ยวน้ำเขาก็เปิดก่อนแล้วนี่เขากินเมื่อน้ำ
ไม่กินคนละตัวเขาคนละตัว
ก็กินอะไรหน่อยก็กินอะไร
เออบ่สดนะ
บ่บ่ได้เฮ็ดเองเนาะ
<laughs>
เพิ่นเป็นอาจารย์
เออ <laughs> กินไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้
ไงแม่
อ่ะทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆพี่น้องสุภูสุคน กลับมาหายายล้วน มาเมืองลาว แต่เช้า คนป่วยกำลังกินข้าว ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
แมงจีนู
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ย้อนหลังด้วยนะคะ
เล็กหน่อย
สวัสดีทักทายเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีอยู่มื้อนี้ฟ้ามืดครึ้ม ฝนกะลิ่นปล่อยๆ บรรยากาศหนานอน <laughs> บรรยากาศนอนเวน ขอบคุณนะคะเสียงเพลงเขาบ่บุนี่ กะบ่ฮู้ฟังเบิ่ง เพลงเด็กหน่อยบ่เป็นหยังละวะบ่ฮู้คือกัน ใครเนาะเข้ามาลบข้อความเลยเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ
หางเครื่องเต็มที่บ่ต้องหางเครื่อง
เออ
ก็เขาถูกว่าดูสองร้อยคนว่าหางเครื่องเป็นอย่างนี้
ไหน ข้อความ ข้อความที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมถูกระงับเพื่อ
โอ้
รอการตรวจสอบ
น้องไปไหน
ยาตัวไหนเอ็ด
ฮะ
ยาล้างอาหารนี่
ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะหนึ่ง
เขียนอะไรหนึ่งสองไม่ได้เข้าใจเอ็ดนี่
ก็อันนี้กินก่อนไง
อืม
เรียงตามไง
นี่ครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่อันแรกไงหนึ่งสองสาม
เป็นยังไงเนาะ ขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ
โอ้ยเหลืองเหลือง อธิบายกับแม่แต่แม่เข้าใจไง ลูกเขียนไว้นี่ต้องถือนี่
อันนี้ไม่ต้องนั่นเลยคือมันปวดก็กิน
หลังอาหาร
อืม
ถ้าปวดคือกินนะพวกเนี้ย
โอ้โหไอ้มดยากไปปวดมันเรากินเขาไม่ได้ปวด
อืม
อืม
หืม
เขา
เขามากั้นเขา
ปวดกิน
ก็นี่ยาปวดนี่
ไว้ไหม
กินเมื่อมีอาการเขาบอก
นี่ยาปวด
เพื่อน
เออ
ถ้าปวดก็กิน
ใหญ่เลย
หลังอาหารเช้าเที่ยงเย็น
ตัวนี้กินได้
อืม
ตัวนี้ปวดบ่
อันนี้กินได้
ก็แก้ปวด
ปวดไม่มีปวดมาก็ปวดน้อยไหมเพื่อน
ก็นี่นี่นี่ยาแก้ปวดนี่เองเอาเอายาให้แม่
อืม อันนี้ปวดน้อยอันนี้ปวดมาก
บ่มีปวดน้อยก็ปวด
บอ
ปวดมาก
มาก
เออปวดน้อยกับปวดมาก
เขาบอกมาแล้ววันถ้าปวดน้อยกินอันนี้แต่ถ้าปวดเยอะกินอันนี้
เออ
เขามากั้นไว้เลยแต่ฉันน่ะมันยัง
อืม
เขาเอาไว้
ไม่ได้ปวด
อืม
เออก็เลยบอกกิน
อืม
ก็นี่คือยาลดกรดนี่
อืม
เออนี่กินก่อนอาหารแล้วกด
เออรถปวดเออรถปวด
อืมคือกันก็พยายามก็เบิ่ง
ขอบคุณนะคะ
อืม
ว่า
กินแต่
ต้องกินเลย
อันนั้นแก้ปวดคือฉันมันยังไม่ได้กินได้ยาแก้ปวดคือฉันบ่ปวด
กินแต่เสาเถปะควร
มันไม่ได้ปวดมันจุก
อันนี้เช้ากลางวันเย็นเนี่ยเอาเยอะ
มาเมืองปะลวนกินกินเขา
หลังอาหาร
เราออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อคืน
แล้วที่ที่โรงพยาบาลเอาแบบไหนมาให้แม่ล่ะ
ก็นั่นแหละอันนี้เนี่ยเม็ดขาวเนี่ย
ก็พวกนี้ละก็พวกนี้ละ
เม็ดขาวกับเม็ดเขียวแก้ปวดจะได้ไหม
อืม
เนี่ยอันนี้ โรงพยาบาลก็แม่กินคู่กัน
Hello my friend thank you so much
เนี่ย พยาบาลมาคู่กัน
แย่แย่มากคือกัน
Welcome to Thailand I'm from Thailand Thank you
พยายามว่า
คนเฮาจะแก่ละคนดอกจะไปลูกมันยังเนาะเพื่อน
เอ็มมา
รู้เรื่องเนาะ
โอเค โอเค
น้ำไปลูก
Thank you
ไม่ได้สีเขียวเหลืองบ่เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ
เหลือง
ขอบคุณพี่น้อง
เอา
กับคนบ่ได้
สู้ผู้สู้คน
กระติกมาท่าแม่
เกี่ยวมา
กินอีกกินอีก
หมอ
ที่เขามาเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ
เมียเอากระติกที่สีมาให้
แม่ปวดไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณสองไลค์สอง love ด้วยนะค
บ่สิลองเกี่ยวหมากเบิ่งคนบ่ได้เกี่ยวหมาก
ไม่ได้เคี่ย
ะ
คนปลาหมากมันบ่ไปตะเบิ่งได้มาทำใต้สากนะตู่
วมาแล้วเลย
ก็บ่ได้เคี่ยวมาก็เลยปากซีด
แม่ปวดไหม
กินน้ำอีกนิดนึง
เออ
กินน้ำอีกนิดนึง
ไม่ต้องกินกินแต่ยา
มันบ่ได้ปวด
กินน้ำอีกเดี๋ยว
ปกติ
แต่ยังบ่
ตุ๊กแกมา
อืม
แล้วก็ยาตัวเก่าใช่ไหม
นะ
อืมเออ
คู่กับคู่กับเม็ดเขียวไอ้เหลืองเหลืองเขียวใช่ไหมเหลืองเขียวคือแก้ปวด
โอ้ยจะเขาว่าจังไดมัน
ให้กินคุมือแล้วก็กินไปอย่างเขาให้เขากินเขากินไปอย่างลอง
Hello
เนาะเขาไปกินดูกัน
Thank you so much
อืมก็ย่าเจ้านั่น
อยู่แล้ว
Thank you
เขาให้เขากินตลอดเลยย่าเห็นบอกแล้วเขาระบุมากคือ
เขาอาจสิบ่ปวดน้ำยาเนาะ อืม
ให้ให้ใจให้ใจ
หลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นน่ะ
<laughs> ว่าบ่เป็น
มันเป็นต้นได้ลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
เอาเป็นอันนี้นั่น
โอเค โอเค Thank you
เออ
มันอยู่ในแคปซูลตัวนั้นมันเดี๋ยวเห็น
อันนี้อันนี้ปวดมาก
เออ
แบบนี้
เลย
นี่ละ
ว่าบ่เป็น
ตัวนี้
ถ้าหำก็
ดอกเจ้านายเอ้ย
แคปซูลคือกันนะ
ตีครูกินคือกันมาแล้ว
อืม
ภาษาปากีส
นั่ง